ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้ก็เป็นโยคะช่วยลดพุง เริ่มจากการนั่งนะคะโกย เนื้อ สะโพกขึ้นมานะคะเอาหมอนมาแล้วเอาเท้าค่ะ คว้าสองแขนขึ้นค่ะ ประสานมือไว้แล้วพลิกฝ่ามือขึ้นด้านบนค่ะ ยืดแขนยืดลำตัวของเราขึ้นค่ะ หายใจออกว่าสองแขนลงแล้วผ่อนคลาย รอบสองค่ะ สูดลมหายใจเข้าฟาดสองแขนขึ้นประสานมือแล้วพลิกฝ่ามือขึ้นด้านบนยืดลำตัวยืดสีข้างยืดแขนขึ้น หายใจออกวาดแขนลงผ่อนคลาย รอบสุดท้ายค่ะหายใจเข้าย่อคว้าสองแขนขึ้น ประสานมือแล้วพลิกฝ่ามือขึ้นยืดขึ้น เราท้องเก็บวาดแขนลงผ่อนคลาย เดี๋ยวจะหันข้างให้ดูนะคะลดมือลงประสานมือไว้ด้านหลังนะคะแล้วกำมือบีบสะบักเข้าหากันค่ะหายใจเข้าลึกยืดอก หายใจออก พับตัวลงมาเขมวท้องกดก้นลงนะคะก้นไม่ลอยหัวเข่าไม่ลอยนะคะเอาจมูกและหน้าผากแตะที่พื้นนะคะถ้าใครไหวนะคะถ้าใครไม่ไหวหาผ้าหาบล็อกมาวางนะคะ ศีรษะนะคะหายใจออกแล้วหมุนศีรษะหมุนข้อต่อแขนไปข้ามศีรษะไปนะคะไปหาพื้นด้านหน้าของเรานะคะ ตามจังหวะลมหายใจไม่ต้องรีบนะคะหายใจเข้ายืดหายใจออกค่อยๆยืดหัวไหล่แล้วผลักไปค่ะ หายใจเข้าเกร็งท้องการโยกลำตัวของเรากลับขึ้นมาค่ะ จากนั้นคลายมือวางมือขวาไว้เป็นรูปถ้วยด้านหลังสะโพกค่ะ มือซ้ายอ้อมมาด้านหน้ามาจากหัวเข่าขวาค่ะหายใจเข้ายืดหลังขึ้น หายใจออก บิดลำตัวไปทางขวาค่ะหายใจเข้า สะโพกไม่มีรอยนะคะเขมวท้องแล้วบิดลำตัวไปให้สุดค่ะมองข้ามไหล่ขวาไปนะคะผ่อนคลายคอบ่าไหล่นะคะบิดที่เอวค่ะหายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ เอามือซ้าย สลับข้างค่ะ เอามือซ้ายไว้หลังสะโพกเป็นรูปถ้วยนะคะเอามือขวาจับที่หัวเข่าซ้ายหายใจเข้ายกอกขึ้น หายใจออกเขมวท้องแล้วบิดตัวไปทางซ้ายค่ะมองข้ามไหล่ซ้ายไปนะคะหายใจเข้าลึกหายใจออกบิด รอบสุดท้ายค่ะ หายใจเข้าหายใจออกบิด หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะชูสองแขนขึ้นนะคะ ชูสองแขนขึ้น หายใจออกเอนลำตัวไปทางขวา วางมือขวาที่พื้นถ้าใครไหว ค่อยๆลดลำตัวลงค่อยๆลดข้อศอกเดี๋ยวจะขยับให้ดูด้านหน้าดีกว่าเนาะ กด ก้นลงกดศอกลงที่พื้นตามองขึ้นหาเพดานนะคะบิดลำตัวขึ้นหาเพดานนะคะเราจะรู้สึกตึงที่สีข้างด้านซ้ายยาวไปถึงปลายนิ้วมือซ้ายเลยนะคะหายใจตลอดเวลาไม่เกร็งลำคอนะคะสบายๆจากนั้นหายใจเข้าดันลำตัวกลับขึ้นมาชูสองแขนสลับข้างขาวางมือซ้ายถ้าไหวนะคะลดศอกลง ยืดท้องแขนขวาขึ้น ทั้งแขนขวาแนบหลังหูเปิดอกขึ้นขมวท้อง มองขึ้นหาเพดาน รู้สึกตึงและรู้สึกการได้รับการยืดเหยียดของสีข้างแล้ว อย่าลืมหัวเข่าต้องกดลงพื้นนะคะสะโพกไม่ลอยนะคะหายใจเข้าดันลำตัวกลับขึ้นมาชูสองแขนขึ้น หายใจออกลดมือลง หาผนังนะคะช่วยในการทำสำหรับท่านี้ก็ได้นะคะ ขาแตะไปที่ผนังก็ได้นะคะสำหรับคนเริ่มฝึกใหม่ๆนะคะเดี๋ยวจะขยับเข้าหาผนังให้ดู เดี๋ยววางเท้าแล้วหาหมอน มาวางที่สะโพกให้สูงขึ้นแบบนี้หรือว่ายกสะโพกขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะเราก็ได้ประโยชน์จากท่านี้เหมือนกันนะคะ ฝึกโยคะนะคะค่อยๆทำเอาเท่าที่เราไหวนะคะ สำหรับคนที่ฝึกมาสักพักแล้วเคยฝึก shoulder stand มาแล้วทำไปพร้อมกันแบบนี้นะคะ หายใจเข้าค่ะ ชันขาทั้งสองข้างขึ้นมา90องศา จากนั้นนะคะหายใจเข้าค่อยๆเกร็งท้องนะคะ เกร็งท้องยกสะโพกขึ้นเลื่อนมือมา support หลังเกร็งท้องเกร็งท้องยกสะโพกขึ้นเลื่อนมือค่ะ มา support ไว้ที่กลางหลัง ค่อยๆปรับ เอาขาวางที่ ข้ามศีรษะไปหลังไม่ตรงนาทีศอกก็กางออกค่อยๆปรับนะคะ ค่อยๆเอาขามาข้ามศีรษะมาเลยนะคะ ทีนี้มือประสานไว้ด้านหลังไว้แบบนี้เกร็งท้อง ให้ท้องไว้นะคะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆยก ขาชี้ที่ขาที่ดา มือ support ไปที่หลังนะคะ ท่านี้จะได้ ท่า นี้จะได้ support หลัง support คอได้ดีขึ้นนะคะแล้วจะค่อยๆทำให้ตรงขึ้นนะคะคางกดไว้ที่หน้าอกนะคะขาสบายๆเลือดไหลไปเลี้ยงที่ศีรษะนะคะ ค่อยๆลดขาลดเข่าลงค่อยๆวางสะโพกลงที่พื้นค่อยๆนะคะ ตอนยกนี้เราจะช่วยเกร็งแกนกลางลำตัวนะคะเดี๋ยวเราจะเพิ่มความยากของท่า เอา ขาข้างใดข้างหนึ่งพาดไว้ในลักษณะนี้นะคะ เราจะเริ่มจากข้างเดียวก่อนนะคะวางมือข้างลำตัวค่ะ หายใจเข้าค่ะหายใจออกแล้วยกศีรษะขึ้นมาเหมือนท่าแรกเลยค่ะมองปลายเท้าค่ะแล้วยกศีรษะตั้งพื้นค่ะ ค่อยๆลดมือสองข้างข้ามศีรษะวางที่พื้นสบายๆนะคะ ถ้าใครรู้สึกน้ำหนักลงไปที่ศีรษะให้ดันหน้าอกขึ้นนะคะ แล้วหายใจเข้าดึงมือกลับมาที่เดิมค่ะ หายใจออกตัวมือทั้งสองข้างแล้วประคองตัววางลงค่ะ อันนี้จะเพิ่มความยากขึ้นมานิดนึงนะคะแล้วก็สลับทำอีกข้างหนึ่งค่ะ หายใจเข้า ยกลำตัวขึ้นมาเอาศอกตั้งพื้นนะคะแล้วก็วางศีรษะ ปักไปที่พื้นนะคะ ถ้าไหวแล้วยกมือข้ามศีรษะวางไปที่พื้นค่ะ หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆวางมือ วางศีรษะลงค่ะ ถ้าสองท่าเมื่อกี้ไหวนะคะต่อไปเราจะไปท่าที่ advance กว่านั้นนะคะ เอาขา ไขว้กันแบบนี้นะคะ ถ้าให้ไหวนะคะยกลำตัวกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเราจะเอาศีรษะปักพื้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้จะเปิดบริเวณหน้าอกด้านหน้านะคะ หน้าขาหลังนะคะหายใจเข้าหายใจออกเอามือทั้งสองข้างวางลงที่พื้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจเข้า หายใจออกสักสามลมหายใจนะคะ แล้วค่อยๆวางศีรษะกลับมา ค่อยๆคลายเท้าออกจากพื้นนะคะ อีกครั้งนึงนะคะเมื่อกี้เอาข้างขวาขึ้นก่อนตอนนี้เอาขาซ้ายขึ้นก่อนนะคะ สลับกันนะคะทำสองข้าง จะได้เพิ่มความ balance ของสะโพกทั้งสองข้างนะคะ แอนอกไปด้านบนนะคะน้ำหนักจะได้ไม่ลงที่ศีรษะนะคะแล้วหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆลดมือลง เข้าแล้วค่อยๆลดตัวลงหน่อยค่ะ ค่อยๆคลายเท้าออกค่ะ แล้วกอดเข่าชิดอกค่ะ หายใจเข้าหายใจออกแล้วยกศีรษะชิดเข่าค่ะ อย่ายกหัวไหล่นะคะ ยกหัวไหล่ลงนะ แต่บริเวณหลังจะโค้งๆค่ะ หายใจเข้า หย่อนมือใต้ขาแล้วยกลำตัว
ท่าไหนแก้ปวดอาการท่าไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาตอบให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ